คนนี่จิวะสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับเรา SAKI กับ LINE Rangers วันนี้เราจะมารีวิวบราวน์หัสวินแสง ซึ่งตอนนี้ก็9ดาวแม้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากคลิปก่อนหน้านู้น มาตอนนี้มีเลือดอยู่ 99 ล้านใช่ไหมน่าจะประมาณนั้น ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ร่างโคลนแต่ได้เครื่องสุดท้ายมาก็โอเค วันนี้เราจะมาเล่นแค่2ตัวก็คือบราวน์หัสวินแสงแล้วก็ตัวบิน จะมาดูความถึกของบราวน์กัน ตัวกันบินตัวนี้เก่งไหม ไม่มีผักก็น่าจะเล่นได้อยู่ไม่มีผัก เมื่อกี้เราไปปิดเสียงเกมมาแล้วเราว่าเสียงเกมดังไปนิดนึง มา ต่อไปนี้ ตัวบินตัวนี้ไม่มีเกียร์โอเคเล่นสบายตอนนี้เจอเอเลน เวล max แต่ว่าเกียร์ไม่สุด มา2ตัวอุ๊ยแต่มีตัวหยุดเวลาด้วย อ่ะลองดูมีตัวหยุดเวลา3ตัวแต่ว่าไมกี้ใช้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ล่า hyper อย่าไปกลัว อันนี้เดี๋ยวเปิดคูณ2ไปเลย ถ้าสู้ไม่ไหวเดี๋ยวจะเอาตัวแท้งมาเพิ่ม แต่เรามั่นใจว่าสู้ไหว มาเข้าไปแล้ว เอ้ยไม่ค่อยติดนี่เลยฮะ หยุดเวลา ติดแล้วติดแล้วหยุดเวลาแล้ว โอ้ยแต่เอเลนยังน่าเกลียดเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย อุ้ยตัวบินเราไปไม่ถึงอะ เฮ้ยตัวการบินตัวนี้เก่งเหรอ แย่ละโอ้ไม่เป็นไรโอ้โหดูบาวครับโคตรถึกแต่ต้องเข้าใจด้วยว่าเกียร์เรายังไม่สุดแล้วฝั่งนู้นก็เกียร์ไม่สุดเหมือนกัน แต่เล่นได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะเอาจริงๆ อุ้ยเอเลเขาก็โดดข้ามมาได้ แล้วผลักไม่ไปด้วย รู้สึกว่าจะผลักติดยากไปนิดนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชวิบ โอเคปรับภาพไปก่อน ลื่นขึ้นเยอะ เฮ้ยถึกใช้ได้นะเนี่ยทำเป็นเล่น มาตีป้อมลุกตีบ้านตีบ้านเข้าตี หยุดเวลาเริ่มติดละ ตีป้อมอีกตีบ้านตีบ้านเข้า นิดเล็กจะแตกละจะแตกละ โอเค The easy มา โอ้ คิดว่าจะไหวไหม เราว่าน่าจะยากเกมนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมคัดทีมก่อน อ่ะ ทีมนี้มีตัวกันบินเก่งใช่ด้วยนะ มาแต่เราเดี๋ยวลองดู แต่เกมนี้เดี๋ยวจะขอเพิ่มตัวกันบินไปนิดนึง ไม่งั้นเราว่าเราตายแน่ เนี่ย โอเคเอาหมากรุกไปหนึ่ง เอาแค่นี้ แค่นี้แค่นี้ Let's go ตัวกันบินเราผลักไม่ไปเลย ผลักหน่อย ผลักหน่อย ตรงไม่เอ้ยต้องอย่างนั้นหมากรุก ฝั่งนู้นกดโล่มาแล้ว โอ้บาวฮัตวินแสงเราก็ยังยืนอยู่ยังยืนวัดได้อยู่ อุ้ย อันนี้ไม่เริ่มไม่สวยแล้วแต่ยังยืนได้อยู่ดู โคตรถึก เฮ้ยถึกนั้นเนี่ย แต่โดนสาบง่ายแบบอันนี้โดนโจมตีง่ายไปหน่อยเพราะว่าเกียร์ยังเป็นเกียร์แบบ6 ดาวอยู่ แต่ฝั่งนู้นเราทำผิดแล้วเดี๋ยวขอพายุไปก่อน มาตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อม โอ้โหแต่หมากรุกเขาก็ทำพิษแค่ย่อยนะเนี่ย เรียบร้อยโดนผลักมาอย่างนี้ จะรอดหรือจะล่วง เราว่าน่าจะนานเดี๋ยวขอเร่งความเร็วเลยแล้วกัน โอเครู้ผลแล้ว โอ้โหแต่ยืนได้นานนะจริงๆมาเกมต่อไป เกมนี้ ไม่ได้ เอ้ยแต่ฝั่งนู้นมีโดนแน่นอนนะ มาลองดู แต่เราว่าไหว ตัวกันบินไม่ต้อง วัดเลย ฝั่งนู้นตัวละครอาจจะไม่สุดแต่เกียร์เขามีโดนแน่นอนนะ แถมเป็นธาตุมืดด้วย ต้องวัดแล้วว่า ตัวบินใครตีป้อมแรงกว่า แต่เขาเป็นสายไหวพริบอะเนาะ ตีป้อมก็น่าจะเบากว่าเยอะ โอเคเราน่าจะชนะใสๆแล้วล่ะเกมนี้ โอเค มาอีกเกมหนึ่งเกมสุดท้าย ไม่มีตัวกันบินเอ้ย มีตัวกันบินนี่หว่า ขอนี้ก่อน อ๋อมีตัวกันบินอีกแล้วอ่ะ อ่ะ น่าจะไหวตัวกันบินตัวนี้น่าจะเล่นไหวอยู่ คือหมากรุกมันผลักได้อะ เราไม่ค่อยอยากเจอ รีบแช่แข็งอยู่ ที่ฝั่งนู้นก็มีตัวบินนะ อุ้ยตีทีละ5เลยเหรอ อ้าว ฮะ ฮะ เมื่อกี้รู้สึกจบง่ายไปเดี๋ยวไปเล่นใน stage หลักด่าน 444 กันดีกว่า แต่ครั้งนี้ถ้าใช้ตัวบินไม่น่าจะ work งั้นเดี๋ยวเอาตัว ต้องเป็นบราวน์ตัวนี้เอาเป็นตัวยืน แล้วก็ตัว damage ตัวเดียวเลยไหม ตัว damage pure ๆตัวนึง เอาบราวน์แสงไปเล่นเหรอไม่เอาอะเอา อ่ะเมกุมิน อ่ะจำได้ป่าวว่าเมื่อเกือบปีที่แล้วเราบอกว่าเราจะทำเมกุมิน9ดาว max ตอนนี้กำลังเก็บกบอยู่นิดนึงนิดนึงใกล้ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ตายละ มา หนึ่งเกม เอาเพื่อนไปช่วยหนึ่งคนเผื่อไม่ไหว มา เอาบาร์เป็นตัวยืนตัวเดียวที่เหลือเป็นเมกุมินเราว่าไหวนะ ถ้ามันรู้สึกว่าง่ายเกินไปเดี๋ยวไปเล่นด่าน hard กันดีกว่า อุ้ยก็ใช่ว่าเล่นๆนะน่ะ อุ้ยเมกุมินก็จ่าย damage แรงนะเนี่ย แล้วว่าตาเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นผลเดี๋ยวคันนี้จะเอาเมกุมินออก และเอาบราวน์ไปตัวเดียวเลย ตัวเดียวเดียวๆเลย มา ไม่เอาเพื่อนไปช่วยด้วยเกมนี้ เดี๋ยวพยายามใช้ item ช่วยอย่างเดียว ตัวเดียวเดียวๆเลย มา รู้สึกว่าจะผลักไม่ค่อยไปแต่ว่าค่อนข้างถึก ผลักไปแล้วผลักไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ๊ะบาวเราหายไปไหนหมดอะ ทำไมมันเหลือ2ตัว ก็ไม่น่าตายนี่ถ้าตาย โอเคอ๋อโอเคโอเคโอเค เอ๊ะมันหายไปเฉยๆเลยอะ แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็หาย ว้าว อุ้ยแต่ถึกใช้ได้นะ นี่ด่าน414นะ ดันได้ถึงหน้าป้อมก็ถือว่าโอเค จากการที่ไม่มีเกียร์ไม่ได้สุด แล้วก็ไม่มีโจมตีโดนแน่นอน เป็น6ดาว2ชิ้น แล้วก็ไอเทม7ดาว1ชิ้น เอ้ยถือว่าทำได้ดีนะเนี่ย มาเดี๋ยวใช้ไอเทมช่วยเลย แต่น่าจะฆ่าไม่ได้เพราะ damage มันไม่มีอยู่แล้วตัวละคร มันเกิดมาเป็นแบบแทงล้วนๆไม่มี damage ผสม มันคือแทงแบบแทงล้วนๆแหละไม่มี damage ผสมเลย มาเราว่าเป็นตัวละครที่ อาจจะมีตัวแทงที่ดีกว่าแล้วก็มี damage ที่มากกว่าแต่ส่วนตัวเราค่อนข้างชอบนะมันเล่นกับตัวบินได้สนุกดี skill ข้อเสียคือเรามองว่ามันไม่มี damage เลย คือตอนเล่นด่าน444ที่เราตัดไป คือมันนานมาก ตีบ้านไม่แตกสักทีนานมากเราก็เลยไม่เอาละ แต่เราชอบความที่ว่ามันเพิ่มเลือดตั้ง500แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ นี่คือเกียร์ไม่สุดนะเป็นเกียร์เรียวนาเป็นเกียร์ฟรี กระดิ่งก็เกียร์ฟรีอันนี้ก็เกียร์ฟรีเพราะว่า ID นี้เราเล่นเป็นสายฟรีไม่ได้เติมเลย ถือว่าสุดยอดเลย สำหรับบราวน์อัศวินแสงถ้าได้ร่างโคลนมาน่าจะเก่งกว่านี้ขึ้นเยอะ แต่ว่าเสียดายไม่ได้แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดี ไหนขอดู item ซิ ไม่เปลี่ยนนะมันไม่ได้มันได้พลังชีวิตค่อนข้างน้อย อันนี้ก็ไม่เอาอ่ะ อันนี้ดีกว่าไหมไม่อ่ะรองเท้าเรียวน่ะดีกว่าเพราะว่ามันมีหลบ skill ด้วย อันนี้ใส่ให้ นี่อยู่ คนนี่มัธยม ก็คงยังมาเปลี่ยนให้ไม่ได้หรอก มาเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายไว้เจอกัน
ชวบ คนนี้จะว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับเราซากิในช่วงซากิท้ายคลิปอันนี้คือชื่อคลิปที่คิดขึ้นมาเองตอนช่วงท้ายคลิป เรามีข่าวจะมาบอกคือวันอังคารนี้ หรือคืออังคารที่ใกล้จะถึงนี้ เราจะมา stream เกมใน YouTube เราจะไม่ได้ stream เกมใน TikTok ละแค่อาทิตย์นี้นะแต่อาทิตย์ถัดไปก็ยัง TikTok อยู่เหมือนเดิม เพราะว่าสัปดาห์นี้ ได้ทำการหยุดมหาลัยมีการหยุดวันอังคาร วันพุธพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ เราก็เลยคิดว่าเวลาว่างอะไรเนี่ยมา stream เกมดีกว่า เราก็เลยกะจะ stream เกมตั้งแต่วันอังคารนี้ จนถึงวันเสาร์เลย แล้ววันอาทิตย์ก็ลงคลิปเหมือนเดิม ขอบคุณมาก ถ้าใครดูถึงท้ายคลิปก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกัน